นี่ครับพามาดูสวนป้าครับผม นี่สวนมะนาวย้อนแสงหน่อย ผ่านไปกี่ปี2 ปี ทึบแล้วครับตอนนั้นมายังโล่งๆอยู่เลย
เดี๋ยวได้ถ้าเก็บมะนาวเมื่อกี้ อันนี้เลมอน เลมอน
นี่เป็นเลมอน
นี่ทางนี้ลูกใหญ่
นี่เป็นอินทผลัมครับโตแล้ว นี่ก็เป็นแปลงผัก ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
เนี่ยต้นนี้ที่แรก ต้นหน้านั้นไม่ร่วงเลย
นี่ก็เป็นป่ามะม่วง ผ่านไปแป๊บเดียวก็จะเริ่มเป็นป่าแล้วครับนี่ก็จะปลูกพวกฟักทอง แป๊บเดียวก็เป็นป่าแล้ว ตอนแรกๆก็ดูไม่มีวี่แววจะเป็นป่าครับร้อน นี่พอมันเป็นป่าก็ดูอุดมสมบูรณ์
ดูจนอยู่กับพื้นอะนี่มาดูลูกนี้นี่ทรงแปลก
นี่
มันแตกนะมันแก่จัด
ดูขนุน
มันแก่จัด
ๆอือหือ
ออกตั้งแต่พ้นดินเลยอะนู่น นู่นอีกต้นลูกนึง
มันร่วงหมดแล้ว โอ้ที่แรกมะละกอมันแข็งที่ตำหมด
ไปไหนหมดคะ
ต้นหน่อยเดียวต้นท่วมหัวเองอะ
น้ำ
อ๋อ อ๋อที่นี่ก็ท่วม
น้ำท่วมก็ท่วมไปถึงนู่นเลย
เนี่ย
ในบ้านแต่มาข้างบนบ้านไม่ท่วม
นี่ก็จะเป็นสระปลาครับ
เนี่ยมาดูปลาตรงนี้
ยังมีอยู่ปะนะ
ย้อนแสงหน่อยนะครับผม
เต็ม อ๋อเต็มเลย
นี่ อันนี้ก็เป็นมะเขือม่วงนะครับเนี่ย ลูกกำลังใหญ่ แล้วก็เป็นทิวมะเขือม่วงทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บเดียวนั่นน่ะ
เต็มสระเลย
เป็นตัวไม่ใหญ่
มีไอ้รอบที่แล้วว่ามาเหมือนไม่ค่อยเห็นมีรอบนี้
นี่ โซลาร์เซลล์ครับผม นี่เขาสูบน้ำเสมอน้ำใส่นา แล้วก็สระ ปลาสบายครับ
เต็มเลยอ่ะ
โอ้ใสกำลังไอ้นี่เลยอะ
ปลาใหญ่ก็มีปลาสวายปลาดุกมันเข้ามา นู่นอันนู้นปลาใหญ่นู่นน่ะที่บุยบุย
สระปล่อยแล้วเนาะ
ก็บอกคนเดินไปตรงไหนมันก็เดินตาม
มัน เนี่ยเห็นไหมคนมาอยู่อย่างนี้มันก็มาเนี่ย
นึกว่ามาให้อาหารแน่เลย
ถ้าเดินไปนู่นมันก็วิ่งไปนู่น
แต่เลี้ยงหลากหลายมันก็ดีถึงได้กินหลายๆปลา
มันไม่ได้เลี้ยงหลากหลายแล้วมันมากับน้ำมันท่วม
มันมาเอง ถ้าไม่ได้เลี้ยงขายนะถ้าขายยังปลานิลเน้นปลานิล
ที่ตรงเนี้ยท่วมแค่เนี้ย
โอ้
ยังมีเข้ามายกยอเนี่ยทุ่งนาเนี่ย น้ำแค่เนี่ย
ว่ะ
เนี่ย มันเปี่ยมตรงข้างบนน่ะ
โอ้นี่ในกระสะก็เปี่ยมแล้วเนี่ย
สระนี่ไอ้ตรงนี้ยังแค่นี้แล้วอ่ะ
มันลงไปเยอะอะ เออ
สระนี้ไม่ต้องพูดถึง
ก็มันสุดขอบเลยอ่ะ
นั่ง ดูเพลินนะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันแค่เนี้ยแค่เนี้ยเนี่ยน้ำอ่ะ
สูงอย่างนี้ได้หรอป้าพง
อืม ก็ตรงนี้มันต่ำไง
มันต่ำ อันนี้จากนาไปเม็ดนึงนะเนี่ย ผมจากนาเม็ดนึง
อืม นี่เวลาสูบน้ำ ไปรดตามต้นไม้ก็นี่ครับ
เดี๋ยวก็เอาอันนี้ใส่น้ำ
สูบเอา
น้ำดอกไม้สีม่วง
โหล่มเลยอะ ทำมันเดินเข้า สวนรีสอร์ท
จอดรถเนี่ยถ้าจอดเนี่ยมันล่มทั้งวันเนี่ย
ล่มทั้งวันจริงๆอะมันคุ้มตรงฝั่ง
เดี๋ยวให้มันถึงกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ถึงกันหมดอ่ะ
นี่ ว่านี่
อืม นี่ก็สงกรานต์จะได้กินอ๋อได้แล้วนะ
นี่
นู่นน่ะนู่นอีกสองลูก
สงกรานต์กินได้กินนี่
อืม นู่นข้างบนนู่น
นู่นอีกสองลูก
นะ
ที่แก่แล้วมันจะ
เออ
ใหญ่แล้วเนี่ย
เป็นเหมือนแอปเปิ้ลอย่างลงใช่ไหมนะ
เออน่ะ
เหมือนแอปเปิ้ล
อืม
อีชูอาชู
นี่ลงเลย
ไม่ได้ห่อ
แต่ก็ไม่เคยกินนาทีมันอร่อยนะ
เดี๋ยวต้องห่อเฮ้ย
เออมันก็อร่อย
เพราะ
อร่อย
อยู่มัน
ว่า
แต่แม่
ไม่หวานจัดไง
โอมชอบอ่ะ
กินสุกอะนะ ไม่ได้กินดิบไง
กินใกล้สุกอ่ะ
กินสุก
อ๋อ กำลังออกช่อเต็มเลย
มันก็จะมันๆเหมือน
อืม
กรอบๆเหมือนแอปเปิ้ลหรือเปล่า
โอ้เมื่อก่อนมะนาวร่วงล่างให้เต็ม
อืม
มองไปหลวงให้เต็ม
ทึบหมดแล้วอ่ะ
นี่
อ้าวมันฝันอีกแล้วไง
มันหักเอง
ฮะ
เขาฟันหน่อยนึงมันไม่ขาดแต่ทีฟันไม่ถึง
อันนี้อะไรนะป้าพงษ์
สามฤดู
แก้วขมิ้น
โอ้ย3ฤดูนะคะ
แก้วขมิ้นต้นลงโล
นี่ ดกไม่ดก
นี่เพชรนะเนี่ยนี่เพชรนะเนี่ย
ดก
ซื้อมาตั้ง
เกลี้ยดินเลยค่ะ
500ต้น
โอ้เต็มต้นเลยป้าพงษ์
อันนี้มันร่วงกันนะถ้าไม่ร่วงมันยิ่งจะดก
อือหือ นี่นะคะดูเต็มต้นเลยตรงไว้ตรงไหนก็มี
นั่นน่ะเต็มนั่นน่ะ โอ้ ตอนนั้นเนี่ยเมื่
โอ้โหป้าพงษ์
อต้นเดือนเนี่ย
นี่นะคะ
ต้นเดือนธันวาเนี่ยแก้วขมิ้นไม้ค้ำอ่ะ เนี่ยต้นเดือนธันวาไม้ค้ำอ่ะมันเยอะแต่มันดก
แก้วขมิ้นก็อร่อย
อันนี้มันกำลังสอง
ตอนนี้เราก็จะไปตัดขนุนนะคะ ป้ากับลุงให้เอาขนุนไปกิน
กินครับผม ตัดลูกใหญ่เลย
ป้าบอก ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ห้อยคู่กันนั่นละมั้ง นี่จ้า
นี่ครับ
ป้าบอกให้เอาลูกใหญ่ไป
นะ one two four ดูวิธีการตัดขนุนนะครับผม แบบเหมือนไม่เหมือนใคร
อย่าเลยมานี่นะ
กลัวมันโดนลูกนี้ คือว่าตัดง่ายๆก็ตัดยากเหมือนกันนะ
เหนียวใช่ไหม
ไม่ได้กลัวอะไรกลัวไม่โดนลูกนี้ร่วง มีดไม่คม
โอ้โห ลงแล้วจ้า
โดนลูกนี้จริงๆด้วย
เนี่ย โดนไหม
โดนหน่อย
มาใกล้ยาย มันไม่สวยสุด
นี่ครับผม ได้ขนุนแล้วดู
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถือไว้
นี่ครับได้ขนุนละ เฮ้ย หนักเลย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านครับ นี่ครับปิดคลิปหน่อย ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องด้วยนะครับผม กับช่องโอมปุ้ย ชาแนลนะครับผมตอนแรกเป็นช่องสบายๆสไตล์โอมเราได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว มาเป็นโอมปุ้ย ชาแนลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอลากับสวนป้าเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Wow.